วิญญาณจะไปไหนหากตายแล้ว เคยสงสัยกันบ้างหรือไม่ว่า เมื่อเวลาที่คนเราไปแล้ว ดวงวิญญาณนั้นจะเดินทางไปอยู่ที่ไหน ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะวนเวียนอยู่ที่บริเวณแห่งนั้น หลังจากพอได้สติ ก็จะมีท่านมัจจุราชมาทำหน้าที่ มานำเอาดวงวิญญาณของมนุษย์หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาตแล้ว พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญ ความดีความชั่ว ในขณะที่ยังเคยมีชีวิตอยู่บนโลก และหลังจากนั้น วิญญาณที่มีบาปจะถูกนำตัวส่งไปยังนรกแปดขุมใหญ่ ซึ่งในแต่ละขุมแบ่งย่อยขุมละสามสิบหกแห่ง แต่ละแห่งจะมีการลงทัณฑ์และทรมานอีกแปดร้อยด่าน แต่ละด่านจะมีเครื่องทรมานอีกนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวงอาจจะตกนรกครบทั้งแปดขุมเลยก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ทำกรรมชั่วมหันต์ หรือที่เรียกว่าอนันตริยกรรม ซึ่งมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง การฆ่าพ่อ สอง การฆ่าแม่ สาม การฆ่าพระอรหันต์ สี่ การยุยงสงฆ์ให้แตกแยกกัน ห้า การทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห้อเลือด หลังจากที่คนเราตายไปแล้ว ทั่วๆไป โดยปกติแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เขาจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย แต่ต่อเมื่อเจ็ดวันให้หลัง เขาจึงจะรู้ว่าตัวเองตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ สี่สิบเก้า วัน เพื่อรอการพิจารณาคดี ในระหว่างนั้น ผู้ตายก็จะกำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานที่อยู่บนโลก ที่เขากำลังวุ่นอยู่กับงานศพ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดวงวิญญาณสุดแสนจะทรมาน เพราะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ทั้งต้องยืนอยู่ในนิมิตที่เยือกเย็น หนาวเหน็บ เหงาวังเวงและเชื่องช้า และถ้าหากดวงวิญญาณดวงนั้นยังไม่ถึงฆาตด้วยแล้ว เช่น การฆ่าตัวตาย หรือเกิดอุบัติเหตุฉับพลัน วิญญาณดวงนั้นจะต้องทรมานอยู่ในขอบเขตบริเวณนั้น ไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัยที่แท้จริง จะก้าวล้ำเดินทางไปที่แห่งหนใดมิได้ วิญญาณจะต้องวนเวียนสิงสถิตอยู่ที่ตรงนั้น เพื่อรอเวลาให้มัจจุราชท่านมารับไปลงโทษทัณฑ์ และจะต้องกระทำเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างนั้น อยู่ตลอดเวลา เมื่อจบแล้วเริ่มใหม่เป็นเช่นนี้เรื่อยๆไป ต่อเมื่อมีมนุษย์คนใดก็ตามที่ผ่านมา แล้วช่องว่างของจิตสื่อถึงกันได้ ก็จะสามารถมองเห็นภาพการกระทำของวิญญาณดวงนั้นได้ อย่างที่มีคนทั่วๆไปเรียกว่าผีหลอกนั่นเอง อนึ่ง จะสามารถช่วยดวงวิญญาณดวงนั้นให้หลุดพ้นจากวงเวียนทุกข์นั้นได้ โดยการให้พ่อแม่พี่น้องหรือญาติ เป็นผู้กระทำให้จะดีที่สุด เพราะสายเลือดสัมพันธ์ย่อมจะมีอานุภาพมากกว่าคนอื่นๆ มนุษย์และสรรพสัตว์ต่างๆ ทุกสิ่งในโลกล้วนหลีกหนีความตายด้วยกันไม่พ้นทั้งสิ้น ในโลกนี้ก่อกำเนิดสองสิ่งให้มาคู่กัน มีชาย มีหญิง มีมืด มีสว่าง มีสูง มีต่ำ มีดำ มีขาว มียาว มีสั้น มีดีและก็มีเลว ยังมีอีกหลายๆอย่าง ที่ยกตัวอย่างได้อีกมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่หนียังไงก็หนีไม่พ้น คือมีเกิดต้องมีดับ มนุษย์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่อันควรร่างก็จะต้องถึงการดับสิ้นสลายไป กลายเป็นฝุ่นผงธุลี กลายเป็นซากที่เน่าเหม็น แต่ดวงวิญญาณยังคงอยู่ไม่ได้แตกดับสลายไปตามด้วย แล้วถามว่าดวงวิญญาณจะไปอาศัยอยู่ที่ไหน มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้มีการสิ้นสุดของชีวิตอยู่เพียงแค่ความตาย เพราะการตายนั่นหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้จิตวิญญาณอาศัยใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ แม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้วก็ตาม ทั้งนี้สภาพการตายจะสามารถบ่งบอกให้รู้ว่าดวงจิตวิญญาณของผู้ตายนั้นไปสู่สุคติหรือว่าลงสู่นรก อย่างแรก ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากสีหน้าดูเป็นปกติเหมือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพียงแต่ว่าร่างกายอ่อนน่วม ลักษณะเช่นนี้ ดวงวิญญาณจะเดินทางไปสุคติภูมิ นั่นเป็นเพราะว่าดวงวิญญาณบรรลุถึงธรรม เดิมที่ยังมีลมหายใจอยู่ เขาเหล่านั้นเป็นคนที่รักษาศีล ปฏิบัติธรรม เมื่อยามที่จบชีวิตลง ดวงจิตจึงเดินทางไปอย่างสงบ อย่างที่สอง ในขณะที่ตอนตายใหม่ๆนั้น หน้าตามีลักษณะซีดเผือด เหมือนคนที่ตกใจ นั่นแสดงว่าดวงวิญญาณได้เดินทางตกลงสู่นรกภูมิแล้ว อย่างที่สาม ขณะที่เวลาตายใหม่ๆ ร่างกายมีลักษณะแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจ ในบางคนจะทรมานกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ชนิดด้วยกัน สังเกตดูได้จากตา หู จมูก ปาก ตาจะมีน้ำไหลออกมา หูจะมีขี้หู จมูกจะมีน้ำมูดไหล และปากจะมีน้ำลายฟูมปาก นั่นเป็นทวารที่ไม่สะอาดทั้งสี่ช่องทาง เมื่อดวงวิญญาณเดินทางออกทางนี้ ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภทด้วยกัน อันได้แก่ ทางตา เกิดขึ้นจากการชอบดูสิ่งที่เหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้จะตาย ดวงตาจะเบิกออกกว้าง นั่นจะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก ที่ถือกำเนิดออกมาจากไข่ ทางหู เกิดมาจากการที่ชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาจะตาย ใบหูจะชันขึ้น นั่นจะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากการตั้งครรภ์ เช่น ช้าง หมา วัว และควาย ทางจมูก เหตุเกิดจากการที่ชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่น เงินทอง สุรา นารี การพนัน ชื่อเสียงลาภยศ ค่านิยมที่ผิดต่อศีลธรรม เมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์จำพวกมด ยุง แมลงวัน และแมลงต่างๆ ทางปาก เหตุเกิดจากการชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ พูดใส่ร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เมื่อถึงเวลาตาย ปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด ดวงวิญญาณนั้นจะเกิดเป็นสัตว์น้ำ ไปอยู่กินกับรสชาติที่โสโครก ความสกปรกของตะไคร่น้ำและโคลนตม แต่ถ้าหากดวงวิญญาณนั้นมีบาปหนักมาก วิญญาณดวงนั้นจะถูกตีค่าให้เป็นเศษวิญญาณ แล้วจากนั้นจะถูกนำไปลงทัณฑ์ในนรกภูมิต่อไป
ขอบคุณที่รับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผม ในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ